กิจคะ
สวัสดีครับ
ค่ะแนวโน้มตลาดในช่วงเย็นวันนี้ก็ บวกลบสลับกันอยู่นะคะ
ครับครับก็
อืม
ภาพของตลาดยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันไม่มี
ค่ะ
new money เข้ามาเติมนะครับ เมื่อวานเราอาจจะเห็นนักลงทุนต่างประเทศจับมาประมาณ
อืม
สามพันสองร้อย แต่ว่ามันก็มีดีล
ค่ะ
big lot บี เจ ซี กว่า สองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ถ้าไปเช็คดูรายโบรกเกอร์เนี่ย
อืม
ก็จะพบว่ามันก็มีแค่บางโบรกเกอร์ที่เป็นโบรกเกอร์ชาติต่างประเทศเนี่ยเข้าซื้อล็อตเดียวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าเขาเข้ามาทำ big lot มากกว่านะครับ ก็โดยสรุปแล้วตลาดเราอ่ะนักลงทุนต่างประเทศยังไม่ได้เข้ามา
อ๋อ
แล้วก็ยังไม่มี new money เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่มันเห็นก็คือเรากำลังเทรดกันด้วยเงินของ
ค่ะ
local ก็คือเงินภายในประเทศนั่นเอง
อ
อ่าเมื่อเงินืเทรดกันภายในเงินภายในประเทศเนี่ยมันก็มีค่อนข้างจำกัด
ม ค่ะ
พอมีค่อนข้างจำกัดเนี่ยมันทุกวันนี้เนี่ยเงินมันไปลงที่ตัวใหญ่กันหมดนะครับพอไปลงที่ตัวใหญ่หรือตัวกลางบางตัวที่มันมี
อืม
earning strong จริงเนี่ยตัวกลางกับตัวเล็กหลายตัวเลยต้องถูก take profit นะครับเพราะฉะนั้นภาพของตลาดณปัจจุบันเนี่ยผมว่าหนึ่งไม่มีอะไรแย่
อื ม
อย่างที่สองถ้าเราจะเทรดเนี่ยก็ต้องแบ่งเป็นเงินสองกอง
ค่ะ
กองแรกก็คือเทรดกับพวกหุ้นขนาดใหญ่ที่มันกำลังอยู่ในกระแสอยู่
ค่ะ
แล้วก็อยากให้เลือกตัว
ค่ะ
laggard เช่นตัวบ้านปู
อืม
ตัวสผตัว เอส ซี บี ตัว เค ที บี พวกนี้ก็อาจจะทำให้ได้ผลตอบแทนระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เงินอีกกองนึงเนี่ยอันเนี้ยต้องไปดักเก็บ
อืม
พวกหุ้นกลางหุ้นเล็กที่กำลังถูก take profit แล้วก็ปรับลดลงกันอย่างรุนแรงเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาส
อืม
เพราะว่าพอไปถึงกลางเดือนหน้าซึ่งเป็นช่วงใกล้ประกาศงบเนี่ยพวกหุ้นกลางหุ้นเล็กจะต้องมา เพราะว่าพวกหุ้นใหญ่เนี่ยก็จะต้องถูก
ค่ะ
take แล้วเงินมันก็โยกกลับมากลางมาเล็กอยู่ดีนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าหนึ่งตลาดเราไม่มี
อืม
new money อย่างที่สองเราเทรดกันด้วยเงินลงทุนภายในประเทศ
ค่ะ
พอเทรดกันด้วยเงินลงทุนภายในประเทศเงินมันมีจำกัดตอนนี้เงินอยู่ที่หุ้นกลุ่มใหญ่
อ
กลุ่มกลางกลุ่มเล็กเลืยโดน
ม
แต่กลางเดือนหน้ากลุ่มใหญ่จะโดน แล้วเงินมันจะเข้ามาที่กลางกับเล็ก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโอกาสตอนนี้คือเราต้องเก็บนะครับ ซึ่งก็อยากแนะนำให้เก็บพวก Mega Beauty
เมกาบิวตี
เอสวี ไอ เคซี
้
อี ซี เอช จี ที เค เอ็น พวกนี้เก็บไปเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้นะครับ
ค่ะ ก็ทีแล้วตัวพวกนี้มันมันต้องมีจุดจุดคัดไหมคะพี่ปิง
คือคือคือตอนนี้มันไม่ต้องคัด มันเราคัดไม่ได้ เพราะว่า
ค่ะ
หุ้นกลางหุ้นเล็กกำลังถูก take profit กันลงมานะครับแล้วเงินไปอยู่ที่หุ้นใหญ่
อืม
ถ้าเรามาคัดตรงนี้เราไปเล่น
ค่ะ ค่ะ
ตัวใหญ่ ก็เท่ากับว่าเราขายที่ต่ำไปซื้อของสูง เดี๋ยวเราก็จะโดนอีกรอืบนึงนะครับ
อ ม
ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือ
ค่ะ
รอดักเก็บพวกของถูก ต้องยอมรับก่อนว่า Mega Beauty เค
อ๋อ
ซี อี เอส วี ไอ ซี เอช จี ที เค เอ็น พวกนี้
ค่ะ
ไม่ใช่หุ้นกระเลวกระลาดอะไรนะครับ มันเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีมาก
อืม
อี พี เอส growth ดีมาก อาร์ โอ อี ดีมาก เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างแพงไปนิด
ค่ะ
แล้วก็กระแสเงินมาเล่นที่หุ้นพวกนี้
อืม
แล้วพอเงินต้องโยกไปเล่นหุ้นใหญ่ หุ้นพวกนี้ก็ต้องถูกเทคมาเป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่าการปรับลดลงมาไม่อยากให้ไปกลัวลงมาเนี่ยก็เก็บได้หรือถือได้ ไม่ต้องไปห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
อืม
เพราะว่าเป็นหุ้นที่มันมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้หุ้นกระเลวกระลาดอะไรครับ
อืม ค่ะ แล้วพี่ปิงมองว่าบรรยากาศตลาดแบบนี้จะเป็นไปอีกสักระยะ
ไปถึงปลายไตรมาสหนึ่งอย่างน้อยผมมองว่าใช่ก็คือเราจะเล่นกันอย่างเงี้ยสบายๆเนี่ยสบายใจกันได้ถึงปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาได้สบายอยู่แล้วเพราะว่า
นานไหมคะ ปลายไตรมาสหนึ่งนะ ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราไม่ต้องเป็นห่วงกับเรื่องของทรัมป์เทรดทรัมป์เทรดเนี่ยถ้าเกิดกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะทำให้ค่าเงินผันผวนแต่ว่าทรัมป์เทรดจะกลับมาก็ต่อเมื่อนโยบายต่างๆของทรัมป์เริ่มออกมาอย่างเป็นรูปธรรมซึ่ง
อืม ค่ะ
น่าจะเกิดขึ้นก็สักประมาณปลายๆเดือนมีนานะครับที่เริ่มเริ่มเห็นเทรนด์ว่าสภาคองเกรสอนุมัตินะครับกฎหมายสำคัญมาตรการสำคัญสำคัญออกมานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เงินเนี่ย
อืม
move เข้าอเมริกาอีกครั้งหนึ่ง
อื
ก็อาจจะกดดันเงินบาทแต่ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างซาละเรื่องของทำเทรดเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ม
เราสามารถเทรดกันได้แบบนี้เนี่ยอย่างน้อยๆก็ไปถึงปลายเดือนกุมภา
อืม อ๋อ
ซึ่งตลาดเรากำลังอยู่ในช่วงของการเก็งงบนะครับก็ไม่น่าจะมีการปรับลดลงอะไรรุนแรงให้น่าเป็นห่วงนะครับ
ค่ะ อืมค่ะได้ค่ะพี่ปิงมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เอ่อไม่มีครับ
ไม่มีนะ <laughs> ได้ค่ะพี่ปิงขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ